คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับก็มาอยู่กับผม TheMr.Iseeyou นะฮะเรามาอยู่ในเกมโยกังนะฮะวันนี้เราจะมาไขพ้นนะฮะเป็นการไขพ้นแบบปกติ นะฮะผม อ้าวทำไมมีสองลูกวะ เมื่อกี้เก็บได้สามแล้วนี่ อ๋อ หมายเลขสองครับ อ๋อหมายเลขเก้าก็ไม่ครบ อ้าว ดู ต้องตีใหม่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นะครับผม คลิกจะหมดยังเหลือสองนาที ทันอยู่ทันอยู่ โอเคหมายเลขสองครบแล้วหมายเลขเก้าเก้าอยู่ไหนวะ เก้าอยู่ด้านนี้เปล่า น่าจะอ้าวอะไรวิ่งแวบๆตัวหมอครับ สักตัวเถอะครับ โอ้โดนแรงครับโดนห้าพันกว่า เฮ้ยห้าร้อยกว่า นะฮะต้องต้องถึกกว่านี้ ของต้องถึกกว่านี้นะถึงจะดี โอเคเก้าครบแล้ว วันนี้ก็มาไขพ้นแบบปกติไม่ได้มีการบงการบั๊กอะไรนะฮะอีกตัวอยู่ด้านนอกนี่ไม่นะฮะคือเข้ามาครบสองตัวอยู่ที่บันไดเมื่อกี้ นะฮะ ก็ไขพ้นนะครับครั้งที่หนึ่ง นี่ครั้งที่หนึ่ง นะฮะเปิดสำนักเลยนะฮะ ใส่บอลอ่ะ กูไม่ได้เป็นหัว โอเคได้หัวมาเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็ใส่บอลนะใส่บอลนะฮะผมจะใส่ หนึ่ง สอง สาม ปับ จะใส่ตัวเลขนี้ เออไม่ถูกเลยฮะ ไม่ถูกเลยเนี่ยครับหนึ่งสองสามนี่คือไม่ใช่แน่ๆฮะ ไม่ใช่แน่ๆนะฮะ เจ็ด เดี๋ยวนะ เจ็ดแปดเก้า จะใส่ตัวเลขถูกหนึ่งตัวแต่ตำแหน่งไม่ถูก นะฮะ หนึ่งตัวแต่ตำแหน่งไม่ถูก หนึ่งตัวแต่ตำแหน่งไม่ถูกเอา เจ็ดแปดเก้ามีหนึ่งตัวที่ถูกนะ นี่ เจ้าใส่ตัวเลขและตำแหน่งถูกหนึ่งตัว เอาเป็นว่าเลขถูกสองตัวครับ ตรงนี้ ถูกสองตัว แต่ตัวไหนถูกนะฮะ เมื่อกี้ตัวนี้ไม่ถูกใช่ไหม เจ็ด ห้า หก หกห้าเจ็ด นี่ จบเลยฮะ ปาตูเว้ยไข่พ้นรับค่าประสบการณ์นี่ออกมาเลยฮะไข่ปกตินะฮะ โอ้โห ชวบชวบชวบโว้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  นี่รับค่าประสบการณ์สองล้าน รับกันทุกตัว อ่าฮะ เท่านั้นครับเสร็จไม่มีการบั๊กครับไม่ได้ทำภารกิจเพิ่มอีกตัวประมาณนั้น โอเคแล้วเราก็ออกตี ปรับ นะฮะอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะกับผม TheMr.Iseeyou ครับจุ๊บจุ๊บ
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม